และสบายดีครับ พ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับ มาพบมาพ้อนะครับมาเจอกันกับผมกรกสินนะครับใน วันจันทร์ที่22พฤษภาคมปี66นะครับที่เพจ ออกกรพาจวดนะครับโอ้ยเกือบไม่ได้พ้อกันพี่น้อง ที่หายไป2วัน เฟซโดนบล็อกนะครับยังไม่สิ้นสุดเนี่ย <laughs> และอีก4ชั่วโมงนะครับและอีก4ชั่วโมงก็เลยลอง ใช้เฟซ นะที่อีกตัวหนึ่งปกติไม่เคยเอามาไลฟ์ เลยมาทดลองเบิ่ง ถ้าอีก4ชั่วโมงเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ เกือบทุ่มนะก็เลยโอ้พี่น้องก็ทัก ติ้งตังติ้งตังขอหน่อยขอหน่อย <laughs> ใจจะขาดไม่ได้ตามหน่อยมา2วันเนาะ นะครับก็เลยลองทดลองนะครับ ห้ามแชร์นะพี่น้องห้ามแชร์ลงกลุ่มแชร์ใดก็คือเอาไว้เบิ่งนะครับแต่อาจจะมีการลบอยู่นะครับเดี๋ยวจะให้ แนวทางรัฐบาลนะครับชุด ใบฟ้าพารวยนะครับที่มา03เต็มๆนะครับที่อาจารย์ไลฟ์ให้ตั้งแต่ ครั้งที่ผ่านมาแล้วก็หวยออกวัน ที่16วันที่17เช้าก็มาลงตัวเด่นให้ไป2ตัวนะครับ นะก็จะมาขยายความแต่ละตัวมีอะไร นะครับ แต่นะครับเข้าใจเนาะ ที่หายเนี่ยจะพยายามอยู่แต่ตอบเม้นก็ไม่ได้ลงกลุ่มก็ไม่ได้นะ นี่กลุ่มเฟซก็เลยลองเอาเฟซอีกตัว <laughs> ชื่อออกกรพาจวดจวดนะไปลงเพราะว่าเฟซนี้มันก็โดนแบนโดนบล็อกอยู่บ่อยครั้งนะหลายครั้งก็เลย ก็ไม่อยากไปลงอีกเดี๋ยวก็สิมีปัญหาพี่น้อง หนักแน่ๆก็คือเลขท้ายเลข3ตัวนั่นแหละ นะครับ แต่ของใบฟ้าอาจารย์ให้ชุดเดียวคือใบฟ้ามันจะเป็น บน3หางล่าง3หาง คืออาจารย์เน้นให้ไป2ตัวใครจำได้นะอาจารย์เน้นให้เป็นตัวไหน แต่อาจารย์จะไม่ได้บอกว่าตัวไหนบนในล่างเดี๋ยวจะฟังจากปาก นะ พิมพ์นะครับอาจารย์ให้ตัวไหน เหมือนครั้งที่แล้วนะครับ นะแถวบนเนี่ยส่วนมากใบฟ้าเนี่ยแถวบนคือเลขบนเลยนะครับแถวบนคือบนแถวล่างคือล่าง ที่อาจารย์ซื้อ lottery เนี่ยส่วนงวดก่อนนะก็คือซื้อหลักในหลัก6ก็คือมันเป็นล่างแต่ lottery บนเนี่ยอาจารย์ซื้อไหมซื้อนะครับเดี๋ยวนะงวดที่แล้วนะก็ซื้อ ถามว่ามันไม่ได้ตังค์นะออกบน lottery เนี่ยอยู่ไหนล่ะ นะ0330ถามว่าซื้อไหมซื้อ นะครับมันไม่ได้ตังค์นะประจันซื้อหมดนะครับไม่ว่าบนว่าล่างอันนี้คืองวดที่แล้ว แต่ไม่ได้โชว์นะแต่ไปโชว์เลขล่าง นะครับอันนี้คืองวดที่ผ่านมานะ แต่งวดนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ใครจำได้ อาจารย์ให้เน้นตัวไหนเราพิมพ์มา งวดก่อนให้เป็นตัวแบบนี้เนาะเนี่ย แถวบนคือ0แถวล่างคือ6นะครับ งวดนี้นะหลายๆคนก็รู้ก็ตามคือให้เด่นไป2ตัว นะครับ เด่นไป2ตัว เดี๋ยวฟังจากปากเอา นะหรือไม่เห็นไฟฟ้าแล้วก็จะอ๋อเพราะว่าบนก็คืออาจารย์ก็จะแยกไว้แถวบน นะครับเพราะฉะนั้นงวดนี้จะทำคุมนะครับปกติชุดใบฟ้า มันก็จะมี บนอยู่ที่3หางแต่งวดนี้ อาจารย์เอาหลักละ2หาง ไปเที่ยวไหนมาคะนั่นอีกแล้ว อาจารย์จะไปเที่ยวไหนล่ะคะ ก็บอกว่าเฟซโดน บล็อกนี่แหละถึงไม่อยากไม่มาให้แนวทางพอมาแล้วก็ เราจะไม่เป็นคนที่จะไปเห็นแก่ตัวที่เป็นโน่นนี่นั่นไปไหนก็จะบอกอยู่นะจริงๆแล้วอาจารย์ว่าจะเดินทางไปต่างจังหวัดในอาทิตย์นี้นะ นะครับก็เลย ทำภารกิจให้มันเสร็จนะก็ไม่ต้องคำทักทายเด้อพี่น้องอาจจะตอบไม่ทั่วถึงพิมพ์คำว่ารัฐบาลก็พอนะครับ รัฐบาล ประจำงวดวันที่1นะครับ มิถุนายน นะครับจะให้เป็นชุด นี้ชุดเดียวเด้อพี่น้องนะชุดนี้นะ เพราะว่าชุดนี้มันเป็นบนเป็นล่างนะจำนะทุกคนถ้าใบฟ้าคือแถวบนคือบนแถวล่างคือล่างเด้อ นะให้ฟังจากปากเด้อ ถ้าแถวบนคือบนแถวล่างคือล่างบางทีล่างอาจารย์เอาไปทำเป็น3ตัวก็ได้นะครับเราก็ไม่รู้ว่าล่างมันมีสิทธิ์ออกบนบนมีสิทธิ์ออกล่างนะครับอันนี้คือให้ชุดนี้เด้อ จะทำชุดเดียวคือชุดใบฟ้านะครับคนนี้ ฟังเด้อพี่น้อง ชุด แถวบนคือบนนะครับ มันจะได้3หางแต่เน้นไป2หางนะครับสังเกตชุด3ตัว ชุด3ตัวงวดนี้อาจารย์เอาเน้นอย่างละ2หางนะครับหลักหน่วยก็คือเน้นไปที่5และ6มันจะได้ หางละ2หาง นะครับ และกันเด้อพี่น้องฟัง เพราะมันหวยสัญจรเนี่ยนะครับมันจะมีความเป็นไปได้ ออกเลขพี่น้อง เบิ้ลหาบหามก็เลยให้ระวัง22 33และ23พี่น้องก็คือเลข ใกล้กันนี่แหละก็คือ1กับ2หรือ2กับ3นะครับเพราะนั้น ให้เล่นชุดนี้ทุกตัว บนล่าง ชุดนี้คือคุ้มเลยนะพี่น้องนะไม่ต้องว่าเยอะอาจารย์เป็นคนคำนวณเป็นคนทำอาจารย์เล่นทุกตัว ไปกับบนล่าง เข้าใจว่า เราไม่รู้ว่าเลขมันออกตัวไหนนะเป็นเลขสัญจร เลขสัญจรส่วนมากนะครับมันจะเป็นเลขที่สิ่งที่คน ไม่คาดคิดว่าจะออก ครั้งก่อนสัญจร น่าจะเป็น55เนาะน่าจะชุมพร เพราะนั้น มันเป็นเด่นนะครับเป็นเด่นของเราเนี่ยก็คือ ถ้าเบิ้ลมันก็เป็น22หรือ33หรือ23นะเข้าใจเนาะ นะที่มันเป็นศูนย์งวดเมื่อกี้ก็คือ3นะครับ มันมักบอ ชอบไหม ถ้าไม่ชอบอาจารย์คงไม่เล่นหนักหรอกทุกคน นะเลข3ตัวมีกี่หางอาจารย์เล่นไปดูสิ อย่างละ10หางละ15ใบ เนี่ย หางละ15ใบ ขนาดเล่นขนาดนี้ถามว่าทุกคนจะกล้าเล่นเท่า อาจารย์ไหมถ้าอาจารย์ไม่มีความมั่นใจถูกไหม นะครับหลัก2ก็2หางหลัก3ก็3หางนี่แหละ ลองไปหาซื้อ ลอตเบิงเด้อพี่น้องนะครับ มีความมั่นใจอยู่ก่อนที่จะไปสักการะไปทำบุญใหญ่ มันมีความรู้สึกหลังจากซื้อ lottery แล้วใช่ไหม ฝันว่าได้ทำบุญบ้านมีคนมาเยอะแยะโอ้ถูกแล้วถ้าเป็นลักษณะนี้มันเป็น เซนส์ของตัวเองไหมมันเป็นลักษณะ นะมีโอกาสหยิบจับเงินเลยนะครับ เงินแสนอ่ะประมาณนี้เด้อ นะครับไม่ต้องแชร์เด้อนะ ทันทุกคนเนาะนะอาจารย์จะให้เวลาอยู่10 นาที นะครับ ให้เวลาไปถึงเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวจะมีปัญหา ไม่เกิน5 โมงเดี๋ยวจะลบ นะครับนะ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับประมาณนี้แหละ นะครับ เนาะน่าจะเห็นกันทุกคน นะครับเล่าน้อย ไม่ได้ลงนะ <laughs> เพราะว่าลงไม่ได้ไหม เฟซโดนบล็อกที่หายไป2 วันคือเฟซโดนบล็อก ขอเลขบ้านอาจารย์ บ้านเลขบ้านอาจารย์มันมีหลายบ้านเนี่ย บ้านกรุงเทพหรือบ้านต่างจังหวัดเหรอ สรุปแล้วก็คือในเลขของอาจารย์เนี่ยแหละ หลักสอง นะอยู่ในเลขบ้านอยู่เลขนี้แหละนะครับนะประมาณนี้นะครับทุกคนนะ ขอทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวย โชคดี